สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเซลล์ดีมอัมพมคาอีกแล้วนะคะ กับช่องชาวเปรูพาดูรถนะคะ วันนี้นะคะดีมมีรถกระบะแคปปีใหม่ๆ มาแนะนำเจ้าคันนี้เลยนะคะ Chevrolet Colorado ปี สองพันสิบเก้า เองทุกคนโอ้โห สภาพคือสวยงามไม่แพ้กับมือใหม่ป้ายแดง รถใช้งานแค่ สาม ปีเองนะคะ ทุกคนสภาพยังใหม่ขนาดนี้โอ้โห สีเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ นี่ไฟตัดหมอกก็มีมาให้ด้วยโอ้โห ทุกคนเดี๋ยวเราจะพามาดูรอบคันกันค่ะ รถป้ายแดงนะไม่ได้ใส่แม็กมาให้นะ แต่คันนี้ดีมใส่แม็กมาให้นะ พร้อมกับยางปีใหม่ล้นๆเลยทุกคนโอ้โห ไฟเลี้ยวปลายกระจกด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันค่ะว่าจะสวยงามน่าใช้สภาพดีขนาดไหน แทบจะไม่มีตำหนิสภาพก็คือเหมือนกับป้ายแดงเลยอ่ะขายเพียงนะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ราคาน่ารักมากและน่ารักเหมือนเซลล์เลยอ่ะ ผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเท่านั้นนะคะ นี่ไฟท้ายเขาก็ให้มาด้วย พร้อมลูกเล่นอะไรเว้า เว้าแวบวับแวมแวมอะไรก็ไม่รู้ <laughs> สวยงามมากเลยทุกคน นี่อย่างอย่างหนึ่งนะคะที่ดิมชอบมากก็คือโลโก้ค่ะ โลโก้ของเชฟนะคะ มันจะไม่เหมือนใครนะคะ นี่ลูกเล่นก็คือแบบเป็นนูนๆ เดี๋ยวเราจะพามาดูภายในห้องผู้โดยสารกันค่ะ เข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะคะ ก็คือภายในคือกว้างขวางมากๆนะคะ คอนโซลก็คือกว้างมากๆเลย รถนะคะกลิ่นป้ายแดงยังติดอยู่อะทุกคน ก็คือแบบไม่รู้จะอวยยังไงแล้วสภาพอย่างดีอย่างแบบสภาพดีมากๆเลยครับ นี่หน้าจอสัมผัสได้ด้วยนะ นี่โอ้โห เป็นไงคะ เลขไมล์ก็คือ เก้าพัน เองทุกคน เลขไมล์เพียง เก้าพัน เองนะ รถผ่อน เจ็ดพัน เนี่ย ก็คือแบบเจ้าของเก่าก็คือดูแลดีมากนะคะ ใช้งานน้อยมาก ไมล์แค่ เก้าพัน เนี่ย โอ้โห ให้มาขนาดนี้แล้วไม่รู้ว่าจะอวยยังไงแล้วคือมันดีจริงๆอ่ะทุกคนนี่เบาะผ้าก็แบบเบาะผ้าทูโทนนะคะ สีเทาตัดดำคันนี้นะคะ มีลายมีลายลวดลายลวดลายอย่างหรูแหละทุกคนนี่แคปก็เปิดได้ด้วยนะ โอ้โห รถผ่อน เจ็ดพัน กว่าให้มาเยอะแยะมากๆเลยนะคะ แอร์ก็แบบเย็นฉ่ำมากเลยนะคะทุกคนดูภายในเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันค่ะ ภายในห้องเครื่องนะคะ ก็คือสะอาดมากนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยโอ้โห ทุกคนนี่คานนะคะน็อตก็ไม่เคยขยับเลยนะ นี่เหรียญบาทยังอยู่เลยนะคะ มาร์กจากโรงงานก็ยังอยู่นะคะ เครื่อง สองจุดห้า นะคะโหสภาพแบบมันดีมากๆ ไม่รู้จะอวยยังไงแล้วทุกคน นี่น็อตฝากระโปรงก็ไม่เคยถอดนะคะนี่ ยังอยู่อยู่เลยโอ้โห สวยมากๆเลยนะคะ เทียบเท่ามือใหม่ป้ายแดงนะคะ ราคาเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนที่ เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หก สอง ห้า เก้า หก สาม หนึ่ง ถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องชาวเปรูพาดูรถด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
สำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เรามีบริการทาง ไลน์ แอดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงเข้าไปที่ ไลน์ แอดพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วยอัมโฮมคาร์มีแอดมินคอยบริการลูกค้าอยู่นะคะ